ขอต้อนรับเข้าสู่ ช่วงวาดรูปโปรไฟล์เกมที่สุ่มได้ EP ที่2โอเควันนี้เราจะมาลองดูกันครับว่าเราก็จะมาเล่น EP ที่2นะผม เราก็จะมาลองดูกันว่าเราก็จะได้อะไรนะครับผม โอเค เดี๋ยวรอ โอเค เรามาเริ่มสุ่มกันเลยครับผม นี่มาพร้อมเลยอ่ะ สุ่มครั้งแรกครับเราจะได้เกมอะไรไม่รู้ เมื่อวานเราเลือกเกม ไปนะเฮ้ยเกมอะไรอ่ะ เฮ้ยได้ Among Us ได้เกม Among Us ทุกคน แล้วก็ ไม่เอา Among Us แล้วนะ เราวาดใน แอปไหนดีแอปนี้เลย Among Us ที่ผมจำได้นะคนเดี๋ยว เรามาลองค้นหาใน โต๊ะกันก่อน ขออนุญาตใช้เวลาค้นหานะ อ่ะโอเคเจอเกม Among Us แล้ว ไหนขอดูหน่อยดิ นี่ได้เห็นชัดเลยนะผมวาดง่ายๆ หมูนะคน ก็วาดลูกเกมเราบอกไปก็ง่าย โอเคจะมาลองวาดกันก่อนเลยครับผมกดเข้าไปไม่ได้อะ ทำไงดีแต่ไม่ได้วาดซูเปอร์สัตว์นะผมจะวาด Among Us โอเคผมจะวาดกันคร่าวๆก่อนนะครับผม เราลองวาดกันเลย นะครับผมเดี๋ยว แล้วก็ใช้ปากกาสีแดงนี่มีพอดีเลย วาดสีแดงนะผมแล้วก็จะวาดลงวาด โอเค นี่ได้ละ เดี๋ยวปากกาเส้นเล็กไป ผมชอบวาดเส้นใหญ่ๆนะผมโอเคเรามาลองวาดเลย นี่แล้วก็เว้นช่องว่างไว้นะครับผมเติมโย่ตรงหน้ากากมัน นี่มันก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็เติมตรงนี้อีก ที่ผมเห็นมันจะเติมนี้ไปด้วยขอใช้เป็นหมึกสีน้ำเงินแล้วกัน ใช่ไหมอุ้ยไม่สวยเลย อ่ะโอเค นี่ใช่ไหมอัดของเรา ใช่ไหมเดี๋ยวลองกลับไปดูกันนะครับผม ถูกอยู่ แต่ขอตัดตรงนี้สั้นกว่านิดนึง นี่ตรงนี้ถึงจะเป๊ะนี่เป๊ะเลย น่าก็สวยเท่าไหร่แต่เขาถือว่า <laughs> ก็สุดยอดนะครับผม ก็ลงสีกันเลยโอ้ ลงสีของเราใช้เป็นปากกาไฮไลท์นะครับทุกคน สีน้ำเงินเป็นหน้ากากมันนะผม สีแดง เติมสีแดงเข้าไปหน่อย ใครคิดว่าไม่สวยกด1ใครคิดว่าสวยกด2เลยนะ เพิ่มเติมเข้าไปหน่อย ให้ทุกคนดูเลยว่าผลไม้สีสวยแค่ไหน เราจะให้มันเลยขอบ ค่อยๆนี่มันเลยขอบตรงที่ผมระบายตอนแรกมันเลยนะผม นี่คืออาร์ของเรา เกมอาร์พื้นหลังสีเหลืองนะผมขออนุญาตไม่ว่าแล้วกันนะฮะ ซัมซุงน้องเลย เหมือนนะเนี่ย ตรงนี้ทุกคนคิดว่าเหมือนไหม แต่ผมว่าเกม Free Fire นี่วาดได้นะ ผมนี่ท้อเลยแหละ แต่เพื่อผู้ชมนะผมอยากให้ผมเห็นผมวาดรูปเกม Free Fire นะผมโอเคนี่เสร็จแล้ว เกม Among Us นะผม เหมือนไหม นี่ทุกคน ไปเกมต่อไปกันเลยเดี๋ยว นี่มุมเนี้ยสวยแน่ไป เกมต่อไปกันเลยครับคุณ เรามาดูกันว่าเราจะได้แอปไหนนะครับคุณ มาเรากลับมาละโอเค เอ้ยผมลืมเอาอาร์ตออก เฮ้ยทุกคน เฮ้ยได้เกมมาริโอครับทุกคน เกมมาริโอโอเคไปต่อกันเลยเกมมาริโอทุกคน ไหน เกมมาริโอครับ ขอดูหน่อย มีหลายฉบับเลย เอาไหนดีนี่ เอานี้ไหม นี่ดีกันทุกคน เอาที่มันโดดกำแพงกันนะ เนี่ยอันเนี้ยได้อยู่นะทุกคน เหมือนเอามาริโอไปโดดกำแพงเลยอะ เกมผจญภัยนะทุกคน อันไหนดี นี่ คือว่าตัวมาริโอนี่ยากนะทุกคน เอารูปนี้ไหมเอารูปนี้ก่อนทุกคนง่ายดี ไม่ได้อยากง่ายๆนะครับเอาที่มันแบบดูเป็นหน้ามาริโอนะคุณ มาริโอ มาเลอร์ คนละคนนะมาเริ่มว่าเลย ผมขอ กดเข้าไปดูไม่ได้ ดูหน้ามาจากตรงนี้ก็ได้ พอได้อยู่ ผมจะขอ แทรกรูปภาพกันทุกคนขออนุญาตนะ โอเคกลับมาแล้วครับทุกคนมา ผมขออนุญาตแทรกรูปภาพนะครับเพื่อดูว่ามันจะ มาริโอที่เราจะวาดมันเป็นยังไง โอเคเดี๋ยวเราไปในรูปภาพกัน แกลเลอรี่ นี่ รูปมาริโอของเรา เราจะแทรกให้มันเล็กๆหน่อยเพราะเราไม่อยากเห็น เราวาดแค่หน้านะทุกคน ตรงนี้เราใช้เป็นปากกาสีดำ นะมาวาดหน้ากันก่อนนะ เราจะวาดต้นเริ่มต้นที่หมวกกันก่อน ขออนุญาตล้างภาพคร่าวๆ มันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมหมวก มันดูโค้งเป็นเห็ดอะ มันหมวกเห็ด เรามาโค้งหน้า ชึบ เหมือนหมวกมันจะ เราจะวาดหน้าแบบนิ่งๆนะมัน จะรอดไปนี่ <laughs> ครับว่าขออนุญาตทำถ้าใครไม่ถูกใจรูปภาพผม ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยแล้วแต่ท่านผู้ชมจะตัดสินใจครับผม ว่ารูปภาพผมเนี่ยอันผ่านเกณฑ์ไหม ตรงนี้เราใช้ปากกาเล็กๆนะ เสร็จแล้ว หมวกมาริโอ แล้วก็จะวาดโค้งหน้าโค้งหน้ามันจะดู หน้าแบบนี้ใช่ไหม วาดเหมือนตรงนี้ ขออนุญาต โอเค วาดหน้าตรงนี้ลงมาแล้ววาดตรงเนี้ยเหมือนหน้ายิ้ม จมูกมัน ใหญ่ๆตามตรงนี้ปึ๊บ ปึ๊บ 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 หนวด คือผม ถ้าใครว่าไม่สวย แล้วแต่ท่านผู้ชมตัดสินใจครับผม หมวกมันดูไม่สมมันดูไม่สมกับหัวเลยอะ ใช่ อันนี้ยังดูดีกว่าอันนั้น โอเคเสร็จแล้ว <laughs> มาริโอของเรา ผ่านเกณฑ์นะทุกคน ใครคิดว่าผ่าน ก็ขอบคุณ เอาอันยังดูสวยกันเลย <laughs> นี่ผมไม่เคยเล่นเกมมาริโอเลยนะผม แต่ผมมาวาดรูปเกมมาริโอเนี่ยนะ สุดยอด เดี๋ยวเราจะเอาอีกเกมหนึ่งนะครับผม ตามันเหมือนสีฟ้านะผมที่ผมเห็น เคราสีดำ เอาสีดำ มันพอดูออกนะ พอเดาว่ามันคือมาริโอนะคุณ สีเนื้อเรามาดู ขอดูสีเนื้อ โทนแบบเนี้ยพอได้ ผิวขาว ต่อไปขอเกมง่ายๆ ว่าเกมดุๆแบบนี้นะครับผม เนี่ยทุกคนเอามาอันยังดูสวยกันเลยอะ เอาไปต่อครับทุกคน เอาเกม Minecraft ก็ได้ผมอยากวาดเกม Minecraft โอ้เอาอัดซ้ำแล้วผมไม่เอาเอา ไม่ได้ว้าว เราได้เกมไม่ได้ว้าว เอาไป มันง่ายมันไม่ได้เล่นนานแล้วเราไม่รู้ ว่ายากหรือง่าย เอาไปไป Mini World ตัวอะไร ค่ะ โอเคทุกคน Mini World ขอต่อสัปดาห์หน้าคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมขอบคุณที่กดติดตามช่องกลางค้าออกมาแล้วผมเพราะว่า ผมมีธุระด่วนมากโอเคขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ